เอาให้หมดนะเอานะ
อ่ะเมื่อกี้เหมือนที่เราคุยข้างนอกเลย
เอานะ
ไม่งั้นไม่มีหรอกบอสตาลอัปยศมึงเจอกูแน่เงี้ยไม่มีทางเกิดขึ้น
จังหวะเนี้ย ผมว่ามันเป็นใบแดงได้
โดนบอลด้วยเหรอวะไม่โดนบอลเปล่า
โดนถ้าไอจังหวะจุดโทษมันไม่เกิดเหลืองนั้นก็จะไม่เกิดมันจะไม่เป็นเหลืองแดงแล้วมันจะยิ่งดราม่าขึ้นไง
ใช่เดี๋ยวมาคู่นี้เลยคู่ลำพูนขอนแก่นยูเลยขยี้เอาให้ดราม่าดุลพินิจเนี่ยเมื่อกี้
เอาให้หมดนะเอานะ
อ่ะเมื่อกี้เหมือนที่เราคุยข้างนอกเลย
เอานะ ไป
เอา
เดี๋ยวเรามาคุยกันเลยว่ายังไงดุลพินิจเนี่ย
เอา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  เออ
เรามามองกันที่วิธีการของการตัดสินก่อนว่าอันดับแรกนะคู่นี้มันเป็นคู่หนีตาย
อืม
ผู้ตัดสินสงกรานต์กับเปาโค้ชเนี่ยที่จะโดนฟ้องอยู่เนี่ยจังหวะนี้เป็นจังหวะตั้งแต่ต้นเกมเลยแล้วก็ เกิดเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่ามันให้ได้เว้ยจริงๆแล้วมันให้ได้แต่ต้องคิดก่อนว่าให้แล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้บ้าง
อืม
เกมของลำพูนจะเกิดอะไรขึ้น เกมของขอนแก่นยูจะเกิดอะไรขึ้นแล้วจังหวะนี้มันมีผลกับการจะไปยิงประตูหรือว่าจะไปทำประตูหรือเปล่าถามว่าแล้วถ้าจะไม่ให้ทำยังไงเราเห็นผู้ตัดสินต่างประเทศเยอะแยะเลยที่เขามองว่าจังหวะนี้เอ้ยมันฟาวแหละมันเกิดขึ้นจริงแต่เขาก็ไม่ให้เพราะว่าเกมมันจะได้รันต่อในรูปแบบของคุณภาพของเกมที่มันจะเกิดขึ้น
ครับ
คือถ้าถามมันมีคนได้ประโยชน์เสียประโยชน์อยู่แล้วผมไม่ได้พูดถึงคนที่
ธรรมดาธรรมดา
ผมไม่ได้พูดถึงคนที่เสียผลประโยชน์อย่างลำพูนนะผมพูดในหลักการของการทำให้เกมการแข่งขันมัน smooth มากที่สุดไม่งั้นไม่มีหรอกบอสตาลอัปยศมึงเจอกูแน่เงี้ยไม่มีทางเกิดขึ้นคือเราพูดตรงๆว่าเกมนี้ใบนี้นะยืนยันตัดสินเดิมก็ได้
อืม อืม อืม
แต่มันโดนจริงๆอันนี้ผมไม่ได้ปฏิเสธว่ามันไม่โดนนะมันโดนย่ำจริงๆเปิดปุ่มเข้าไปจริงๆ
อืม
แต่ถามว่าแล้วให้ไปอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างก็อย่างที่เห็นนะครับ
อืม
เกมก็สเปะสปะมัวตัวไปเลยแล้วก็กลายเป็นว่าแล้วลำพูนก็เสียจุดโทษอีกแล้วก็
อืม อืม
แพ้อีกมันก็ผ่านไปเรื่อยๆ
อืม
อ่ะเข้าใจ
คือบอกอย่างนี้ผมไม่ได้พูดว่าสิ่งที่ผมพูดถูกนะแต่ผมบอกงี้ว่าลูกนี้ถ้าไม่ให้ใบแดงขอนแก่นเสียอะไร ไม่
อืม
ไม่แต่อันเนี้ย มองต่างกันเต็มเลยคือผมแค่รู้สึกว่าไอตูจะบอกว่านี่คือเกมไอมันเกมรับนะ
มา ครับ
แล้วมันโดนมันไม่มีผลอะไรนะแต่โอเค get กับที่ตูบอกว่าถ้าไม่ให้แล้วเสียอะไรถ้าให้แล้วเสียอะไรแต่จังหวะเนี้ย ผมว่ามันเป็นใบแดงได้
คือมันเป็นกูก็ไม่ได้
เป็นได้
เออก็ใช่ไง
บอกว่ามันเป็นไม่ได้มันเป็น
แต่
คือแค่อยากจะบอกว่า
ใบแดงได้ มันเป็นใบแดงได้
อ่า
เราจะไม่สามารถไปคิดได้ว่าเกมมันจะเป็นยังไงเพราะว่าสุดท้ายอ่ะมันคือการที่มันต้องเล่นอย่างนั้น
อืม อืม
โอเคถ้าเกมคู่นี้แม่งออกเสมอทุกอย่างจะเป็นอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติลำพูนแม่งชนะ ไอ้จังหวะเนี้ยไม่มีคนพูดถึงหรอก
อืม
มีมันก็ฝั่งขอนแก่นยูก็จะพูดไง
แต่สุดท้ายอ่ะพอมันเป็นอย่างเงี้ยผมเลยบอกว่าอันนี้ผมก็คิดว่าผู้ตัดสินเนี่ยตัดสินถูก
อืม
มันจะเป็นต้นเกมหรือไม่ต้นเกมผมไม่สนแต่การเหยียบขนาดนี้ไม่ได้ตั้งใจตัดเคสนี้ออกไป
อืม อืม
แต่การเหยียบขนาดนี้มันคือการฟาวล์
มันฟาวก็คือฟาว
อืมครับจากภาพฟาว
ฟาว
แดง
ที่ตู่บอก
แต่ถามก่อนนะว่าถ้าลูกเนี้ยถ้ากลับไปว่าเป่าสงกรานต์ให้เหลือง แล้วลูกเนี้ย ถ้า VAR มีวิธีการพิจารณาอีกแบบหนึ่ง
อืม
ก็อาจจะไม่เรียกดูก็แล้วก็ปล่อยรันไปก็ได้
อ่า
อืม
แต่ถ้าเรียกมาดูต้องแดง
อืม
คืออย่างนี้
จบ
ผมไม่ได้อยากจะเถียงกับแชทนะผมแค่จะบอกว่า มันมีต่างประเทศที่เขาแบบนี้เหมือนกัน
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ครับ
นึกออกป่ะเพราะว่าเขาพยายามจะ
เข้าใจ
save เกมให้มัน run ต่อไปได้
ไป ให้มันโฟล์ไป
ให้มัน run ต่อไปได้แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าลูกนี้ไม่แดงนะ
แค่นั้นเอง มันไม่ฟาวล์หรือมันไม่แดง
แดงแดง
ผมบอ
ใช่
โอเค
กว่าลูกนี้แดง
ใช่
อ่า
แดงยังไงก็แดงแต่ว่าผมกำลังจะพูดถึง
โอเคอันนี้เข้าใจ
ดุลยพินิจผู้ตัดสินว่ามันสามารถทำให้มัน flow ไปกว่านี้ได้เข้าใจป่ะ
โอเคเคสนี้จบผมอยากไป
ผ่อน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 
เอ
อ่า
อ
อยากไปต่ออีกเคสหนึ่งผมค่อนข้างจะงงกับผู้ตัดสิน ที่ให้จุดโทษแล้วกันนะมาเนี่ยจังหวะจุดโทษ
นี่ลูกนี้ลูกนี้ มับก็ให้เนี่ย
โอเค
แต่บอลไปแล้วเล่นต่อไม่ได้
ไม่ใช่อ่ะผมถามพี่ธงแบบ get เลยพี่ตามภาพโอเคเข้าหลักเข้าบอล
อ๋อยกขาค้างไว้
เข้าบอลโดนทั้งบอลโดนทั้งคน
โดนบอลด้วยเหรอวะไม่โดนบอลเปล่า
โดนมึงจะบอกว่ายกขาไม่ได้
เดี๋ยวดูดิไอ้ดวงแตะบอลก่อนถึงก่อนเปล่าโอ้ยถ้าแตะบอลถึงก่อนก็โดนอยู่แล้วโดนใบแดงไอ้โดนจุดโทษอยู่แล้วฟาวอยู่แล้วไง
เดี๋ยวก่อนดิมึงดูก่อน มึงดูก่อนมันเตะดวงเตะปั๊บบอลเลยไปข้างหน้าวิทวินเตะบอลออกเต็ม
ไม่แต่เคสนี้เขามองว่าไอ้ดวงมันถึงก่อนไง
มันไม่
นี่ไงเห็นมาโดนขายดวงก่อน
อ๋อพี่เข้าใจพี่เข้าใจบอลโดนดวงก่อน
เออ
แต่ว่าจังหวะที่
ไอ้ดวงเล่นไม่ได้แล้ว
บอลโดนดวงอ่ะ วิทวินยังไม่ได้เตะวิทวินไปเตะบอลก่อนแล้วค่อยโฟมมาโดนคน
ใช่
ถูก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 
ถูกไหม
ใช่
ถูกถูก
ถูกไหม
ซึ่งไอ้เคสเนี้ยเหมือนที่ตูบอกต่างประเทศอ่ะมันคือการสกัด
เออ
ลูกนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการสกัด
มันคือการสกัดที่โดนบอล
เออ โดนบอลก่อนแล้วไป
เออ
แล้วโฟไป
โดนคน
เออ
คน
แต่ถามว่าสีแดงโดนบอลก่อนไหมใช่
เออ ใช่
ใช่
เออเอออ่ะโอเค
ใช่
แต่ผมแค่งงว่าเฮ้ยมัน
เฮ้ยแต่ลูกนี้ก็ไม่น่าให้ว่ะ
เป็นจุดโทษเลยเหรอ
อ่าพอเป็นข้อแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือไอ้ดวงถึงบอลก่อนแหละถูกแล้วแต่ว่าวิทวินก็โดนบอลด้วยไม่โดน
อืม ถูก
ใช่
คนแล้วเตะบอลไปโดนคน
แต่ถ้าวิทวินโดนคนก่อน
เออ
แล้วไปโดนบอล
ใช่
อันนั้นอาจจะเข้าเคสจุดโทษนะ
ใช่
ถูกถูกถูก
เออเออเออ
แต่ผมแค่งงว่าเคสเนี้ย
ถูกคือถ้าไอ้ดวงเตะไปปุ๊บแล้ววิทวินไม่โดนบอลเลยอย่างเงี้ยอัน
เออ
เออ
เออเออเออ
นี้ไม่มีปัญหาเลยอ่ะ
แต่เนี้ยมันคือการสกัดที่มันโดนบอลเต็มๆเลยอ่ะ
เออ
ใช่ไหมวิทวินโดนบอลก่อนที่มาโดนคน
ใช่พี่
อืมอ๋อโอเคโอเค
เออ
ใช่เลยเดี๋ยววันพรุ่งนี้รายการของผู้ตัดสินน่ะเขาคงมีมาบอกแหละว่ามันจะเป็นยังไง
อืม อืมอืม
อันนี้ผม
รายการโดนถล่มที่หายรายการผู้ตัดสิน
เอาอันนี้ผมไม่รู้นะผมแค่อยากได้คำอธิบายกับเคสเนี้ยว่ามันตัดสินอย่างนี้เพราะว่าอะไร
อืม
เออ
โอเคเคสนี้จบไป
อืมอืม
อันนี้เลยเป็นจุดที่ทำให้วิทวินโดนเหลืองแรกมาช็อตนี้ครับที่เขาได้เหลืองที่สอง
เริ่มโดนใบแดง
ช็อตเนี้ย เหลืองได้แต่คือไอผมว่าไม่เถียงช็อตนี้นะแต่ไอช็อตที่แล้วเนี่ยผมเถียงถ้ามันไม่เกิดช็อตที่แล้วอ่ะไอช็อตนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น
อ๋อมันก็เลยไม่โดนช็อตนี้
เข้าใจปะมันก็จะเป็นแค่เหลือง
จังหวะไอ้ใบเหลืองของวิทวินน่ะ มันเป็นใบเหลืองต่อเนื่องจากจังหวะจุดโทษอ่ะพี่
อืมอืม
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่าเล่นเสี่ยง
อืม
ก็ไม่ควรจะต้องเล่นอะไรเงี้ย
ถูก ใช่แต่ก็เหมือนที่บอกว่าถ้าไอ้จังหวะจุดโทษมันไม่เกิดเหลืองนั้นก็จะไม่เกิดมันจะไม่เป็นเหลืองแดงแล้วมันจะยิ่งดราม่าขึ้นไง
ใช่
อ่าไอ
คืออย่างถูกอย่างที่ตูบอกเพราะจังหวะจุดโทษมันเหลืองมาอยู่แล้ว
แต่มันก็ดราม่าแหละ
ใช่พี่
เขาต้องระวังแล้ว
ตัววิทวินก็ต้องระวังเหมือนกันไปเข้าพวดอย่างนั้นมันก็ไม่ได้
ต้องระวัง
สุดท้ายหลังจากจบเกมนี้ปุ๊บก็มีการฟ้องร้องผู้ตัดสิน
ครับ ประท้วง ฟ้องร้อง
เกิดขึ้น
เดี๋ยว
นะ
ผมเห็นข่าวแล้ว
ยังไง
ก็เดี๋ยวเขาจะฟ้องการทำหน้าที่ของทั้งสงกรานต์บุญมีเกียรติแล้วก็เปาโค้ชศิวกรภูดม
สองคน สองคน
ครับ
ว่าทำหน้าที่แบบมันเกิดให้เกิดเหตุการณ์แบบไม
คือ
่
เป็นปัญหาพี่แค่นั้นแหละ
ถูกต้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เชื่อผมเถอะไอ้ผู้ตัดสินใน
ครับ
Referee Thailand ก็ต้องออกมา protect การทำงานของผู้ตัดสินอยู่แล้ว
อธิบาย
มันต้องอธิบายก่อนนะ
ซึ่งในเคสแรกถามว่าให้แดงได้ไหมผมก็ยังยืนยันว่าให้แดงได้แต่ผมแค่บอกต่อในเรื่องของการเป็นเกมฟุตบอลนะอันนี้ต้องเข้าใจแยกกันผมก็ยังยืนยันว่าให้แดงได้ที่บอกว่าโอ้ยนี่เข้าข้าง
ต้องอธิบายก่อน อืม
ครับเมื่อกี้ตูพูดว่าให้แดงได้
ขอนแก่นยูหรือเปล่า ผมก็ยังยืนยันว่าให้แดงนะผมพูดตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าเอ้ยลูกนี้มันฟาวมันยันเข้าไปให้แดงได้อ่ะ
พี่ ครับใช่ใช่ ครับ
ใช่
ต่อมาจังหวะที่น่าจะเป็นปัญหาที่สุดก็คือจังหวะจุดโทษ
ครับ
อืม
ที่วิทวินเตะบอลจากจังหวะที่ไอ้ดวงมันชื่ออะไรนะนฤพลแตะบอลไปแล้ว
นฤพล
อ่า
แล้วโดนบอลก่อนแล้วเคลียร์อันเนี้ยจังหวะนี้มีปัญหาได้
ใช่
อ่า
แต่มันยิงไม่เข้าไหมเหรอ
มันไม่เกี่ยวยิงไม่เข้าไม่เข้ามันไม่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวดิ
ไม่ใช่แค่ถามว่ามันยิงไม่เข้าถูกเปล่า
ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้า
นะก็เขาอาจจะเอ้ยลูกนี้ไม่เข้า
ยิงไม่เข้า
ก็เหมือนแบงคอกไง
<laughs> บ้า มึง
มันไม่สามารถ reverse มาได้
ดูหน้า
เหมือนแบงคอกไง
แล้วปุ๊บไม่ได้
ดูหน้าอิฟสันก่อนอิฟสันอยากยิงเข้าจะตายโอ้
ประมาณนั้น